ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ โอ้โหล้อฟรีจัดเลย โอ้โหมันติดอะไรวะ
เออ
ไปไหนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
กูมีกล้าม จับรถมึงไว้
รถจะคันเลยเป็นไง
ให้กูหักรถโชว์ไหม แต่ไม่ใช่รถกู
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อมันต้องมาลื้อเครื่องไปใช้
ใจเย็นลูกใจเย็น
เขาไม่ลื้อเขาทำมาดีแล้ว
เฮ้ยไม่สลบเนี่ยจัดการนี่
ไม่หลับหรอกนะ
ขอนอนในรถได้ปะ
ตายไปแล้ว
มึงดูหนังกันเรื่องอะไรมา
ซาดิสเหลือเกินพระคุณเอ้ย
เดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้ดู
สลบยัง
มาหลับแล้ว
ง่ายเหลือเกินนะวันนี้
มันหลับอยู่แล้วเพราะมันง่วง
เดี๋ยว กูให้มาปล้น มึงมาฆ่ากันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
ก็นี่ไง ไอเด่นลูกชายพ่อ
ทำไมอ่ะ
ลูกชายคนโปรดแม่เขา ฉันอุตส่าห์วางแผนอย่างดิบอย่างดี จับราชธิดามันเป็นตัวประกัน แต่มันเสือกปล่อยตัวประกันไป
เฮ้ย
แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า
เวรแล้ว ไอเด่นปล่อยตัวประกันเป็นราชธิดาด้วยเหรอ
เตรียมตัวได้เลยพ่อ
ไอ้เวนเอ้ย
ได้โดนบุกจับทั้งซ่องโจรแน่
ไอเด่น
มันทำผิดกฎซ่องโจรที่ขนาดนี้นะ
ไม่ได้เรื่องเลย
พ่อต้องลงโทษต้องจัดการมันได้แล้วนะถ้าพ่อไม่ทำอะไรเลย อีกหน่อยลูกน้องในซ่องโจรก็ไม่มีใครฟังแกแล้ว
เออ กูลงโทษมันแน่ เดี๋ยวรอฟื้นมาก่อน ไอเด่นมึงกับพ่อเห็นดีกันแต่ตอนนี้ ไม่อยากเห็นหน้ามันสองตัวมึงฟังนะไอ้ดาว มึงพามันสองคนไปไว้ที่ไหนก็ได้ตามใจมึงกับไอ้ดำ พาไปหัวหน้าพ่อไป
ไปให้พ้นหน้า
จงฟังคำพ่อ ได้ดาวไอ้เด่นก่อ เรื่องราวเลวร้าย ต้องจับมันดัดนิสัย มันทำพ่ออายลูกเอ๋ย เอาไป ให้พ้นหน้าไป
จะจัดการ โอ้โหสิกรรมต่อกัน เอ็งสอบไม่ผ่าน แล้วพี่ ไม่สม เป็นโจร ปล้นจี้ ต้องปิดบัญชี ชดเชย ใจมึงมันอ่อนอ่อนแอ นี่คือประเด็น ต้องดับ พ่อบอกอย่าช้า ยืนกำชับ นี่คือผลลัพธ์ เฉลย ไอเด่นนอกคอพ่อไม่โอเค จับโยนทะเล แม่งเลย ไปตายซะมึง
เมื่อเสือดำอนุญาต เจ้าดาวจึงนำร่างของพี่ ไปโยนทิ้งทะเล เหตุการณ์ในท้องเรื่องโจรกลับใจจะเป็นไปอย่างไร
รับแล้วไปลงทะเลด้วย
ติดตามรับชมการแสดงกัน
ขอบคุณครับ